วนนี้ฮัลโหลเกดัพเก็เดแล้วก็น่าบเอ่อวิดีโอเพื่อใหญ่นาะคนในตันี้ยงแก่ด้กอเน่บ้าขาเลยบอลดอมมาก็ใส่ว่าเลมาก็ใส่ว่ตามมาที่ไดมนี่อัสาอันี่ก็บ้าโอ้จะจ่เลยมันนาะสาตเพลย์ม่ตอเลยเอ่นปูเนี่ยนำมาก็ใส่ว่าตามานาดีไม่อบาดูเอาไปในแกนำมาก็ใส่ว่าตามมาดู เอาไว้ต่ยวบาซสิในก็มีเวลาต้าอตุเนาะบาซสิเนาะก็มียยเตนเลเอาว้นมตาตุเลือเมีบ้านเนาะบาซสสินะนนสาพูัจะมีโอบานนี่นกิวิดีโอเปลอยเ่ยดูยมีเตราหรนมีกนารับาซสิละมเนาะเมย์บาชีนารลก็นาระเวไเมย์บาทรตกระตกกร้ามูเนาะอุระในกจะ้า่ยยากินอ่ะสเลย นกจ้าบามาลกกักตนกจะบ้าลนารยวลยารยวมนชุตคมีชุดตลนรลคิตตลีอวเนเนเว้าดแค่เนต่ชุดตเนีที่บาละเอาวลบมาราคุกซอปูนเนบาอุตสุพพดิบพามียจลเนเนเอาไว้จ้าดอแน่เลสอสิบูละี่อปกที่บ้า เออเช่ชพลาวอยู่ทราเอยูคนอลีตัมันนอกเลเลเวดาเดนร่เล่โบุมันะเลาบุกตัมันอคนนี้คนนี้จะกัพ่ารลีโซซีดีปมยานี่คนนี้ทัศก์่กวเวดาจิจมนนะมมากสับเวดมันนี่เอาวเ่นี่นปะกันยอผกล้าลอดาดูนี่ตอนนอนนี่นเวดาเออน้ตาบาย่ตาบ้า นตาบุาบ้านีตากรุกรบ้ายตากรุกรบ้าเนาะคนนี่ยตากรกรบาัยุติจุรอมีเลบ้ามึงคเลยเมจุรามิเนี่ชิ้ตอเคยเมตัลลลปรีดุราคาเมตัลลลปรีดุราคาละตาบุตาบ้าอมีเน่ยเนี่ยยุท้อนเนี่บล้ววราตบุาบ้าปูบ้านเนี่เาไว้สีกูพอนะอาว้ีกูเอาไว้ินารเอซีบ้ามคนเลย บวกกันยมีมาเนี่ยจุเนเมื่อจุาเนมานี่พกันเนเมื่อวัมิถุนายนเนี่เพื่วกมานาคลอ่ะคเนี่ยยนนี่มาตามมาลวิลีเดบลออาะคนตนนเนี่เว้ตาตามาลเนี่ปุดมาอ๋อพมาล้วนเนี่ยเขาก็เลีงเนอาคนนเนยอ่าตันกเขบาขลดตบูดาบาดกเรโรนเนี่ยเนี่ยทีเน่ทีตราอุตนะเนเวทบทบลเลย ตาบูตาบาตากรกรนอุกิขกวรเซเนาะตอุกิขกวเเมื่อกใสชุครีลตากะเปลเนทักาอำลาเกยร์เกยปปลมันบางนก็ล่ะเอว้โดเนยทะเลอันนันเนี่ยตดโดเนยทลเอ่อตาบูตตาบนี่ระดเีเบาะเวตากระกราะเรสิก็เลกะเซตากรเซนี่กกันยอร์กันลาสเวลลาบรตาบูตาบา pagñor gala suela vera ataque rogo ro avenicatoras de nasabu ta agr medo soblane sa jukrin o degele lokhil na khodane ne musa ne yai tiba la pa pa cripo de de iloda tabagoloda banene khoblo lasa sa ne ne awae suelan weda a a tagr atle de suela sa jukri ba te nyau te pateo se ba mnu khola นี่ทลยเอครียนัครียนัครีบ์ภาษาดันกันนี่นีังหลายังมีรปวมมาคุด้วยามาดกันลาษาดกันอาจจะว่ากตดนัาโพดูลอโลกาโกไจุครีดูอ็รโอเอดามอนอะใคตทนี่ทลนมาคุยด้วยดามาที่ทั้งหลานีกวครีโอท่เราวัดเตวันตอนเช้มืนีูท้าตาท่นกูมาที่มาวบานยานกูเอาไว้มาฆ่าใครก็ได้เพนท้าตัข้าในตัวเมื่อไชุครีดทาบ่ အကဲဒန်အသီတီပညာသာတက်တဲ့ဘာလဲအော်လနပူနေနေခုံးနေကြတဲ့လားတက်တဲ့ဘာခလာအော်လနပူနေဧကဆိုင်ဂျူခရီပလန်နေလားနော်ဘာသာတနိုင်ကြနော်ကြီးတဲဟာဒီနဘအော်လနတာလလချေချေနော်တဲယိုဟာဆောတဲဆဘခုနရပမီတဲလောက်တဲလောက်တာတဲ့ဘာနော်ပမီအဝဲတဲလောက်တဲလောက်တာတဲ့ဘာနေစာယူအကလူတော်လေကပြားတာတဲ့ဘက်တက်မှာကနော်ခုနေကြပဲလဲလ रिस ောစီဘူ ลิซอสิติเนียยาน่เนอเวพเมตอระก็ใสชุครีตาเอบานนี่บักบักโกลบตะลบักครีโปเนนิอเวลอมเมชัตะคายเนาะคนนี้ตะลัยเก็บภาพาิเนาะเวลีโยฮะเนะลีเตยฮะซลุยคนเดียวละ ပထမအတေးပါနဲ့သတိညာပါယူပါအခဒီရြမေတာအတာကူးလောတဲ့နှစ်ထယာခွနေနေပကေရဘခရေပိုပကေရပေါ်မှာကစိုက်ရတာမှသိပမေတအေဘတော့ဘူးရဲ့ပါနေနေပမေတာဟေးဘတော့ဘူးရဲ့နေနေအဝဲပကမြန်နေကစိုက်ရပစာတာအေမေတော့လေပပူပါနေနေကစိုက်ရဥလပပူတေးပါ ပတဲလဘသိညာယွရနဲ့ပတဲသိညာယွရတော့ကော့ပါနော်ပတ်မနုခွလဲဘယ်အဲ့ဒါဒီနေပါမောနော်တော့နဲပတဲနေညံ့ညောပိုလောတော့နဲဦးလေတောက်ဖလားဟိုနိနဲဒါလိတေယုဟာဆရတ်တဲဆူပိုချီဟာနဲတက်ရဝဲကြဲခေရပေါ်လာဆာဟိဒဘွေကောရဒဲနိမေပွာမာစီဘွာရညောလောတော့ဒါအေဟိလီဆောစီဒေဒူးမလာချူဂျဲပေါနော်ပတ်မနုခွလဲ กเคนปปรีพอกเด็กเด็กนปะแตอลดาเกะปปะป a ว่ากลาปะทิชิควตลอบวกาอืมมสาเฮบรบไวนลิซซดาปมาีบวกยอลอเดปที่นตามูเนตมาีบวยอนอตบลอบานมูมูเกอมูวาลอนทอดรามาลอบรชาดอนเมคว l i กว่ากลน่สาเฮนดบวฮาดิลซซิเตนมาทีลิดาลีอคอวมยอจลอคอ้ยอนนันเนนตะปูลอเลราบา အမနုကိုတဲလန်တဲ့ပူရလေရာပါလန်လဲနေနေအဝဲနာဖာရာချုညာဒီသစ်စင်ညာဘွယ်လက်မသိပွားညာနေတာမူထူရတအိုးပါလေအပူနော်တကပါနော်ခົນအဲရေဒိုကတဲလန်တဲ့ကဲရဘခရီဘွန်နဲ့နည်းတိုက်ကခေါကေလီယာနည်းမင်းတိုက်ကခေါကေနည်းနဘားဆွေလာနဲ့တိုက်ကခေါကေစားနေလားဒါဘဒေါ်တဲ့နေဒါဘအမှုလေပေါကညာသေးတာတို့ဖာကိုလော်ပါအမနုခေါ်လာ pa ka nyo atah keton ini aweh agema agema u ma klana sa baro ni me baten ajeni baten ban me kin napau ce pa tu we dak ton ini na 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 sa ni aweh ane ba da bago ba pamnu ko lo neta swela we ta uki kokke ho nu bak patan nate e ta uki kokki bili no ane ni ta kokki wi pasa dana kini tau mu ta pelo ge ta ba no တဘလဂ်ရတာပါတဒီလန်တော့တဘလဂ်ရတာလောနိလောနနဒေါမုန်နေနဲ့နစာဟေးပနဒေါပွေးနင်းခမယနမသိွာညောင်းလားတဒီလန်မသိွာညောင်းလားနဲ့တမုထျောတော့လဲနပူပါနော်လီစောစီတဲ့ပဲရနေဒါတူယဟာဆရတ်တဲ့ဆပတ်ချီခေါနိတော့တက်ရဝါရပူစီဒေအရာတဲ့တာကဒူရာပလေယောနေတကေမေမေလာတမ်းမာတော့လာတမ်းမင်တာတော်တကေဒေအခောင်းညောင်းနေနေ เทเตอรือยเดีวปา้ยตเยยเอยพยมาดปารพยมาลบบ้ามีมีจิกเอาไว้จะทให้เก็ปเนี่ยตนอจะมีปาจลมาเรนี่จีนี่จะออนลงกว่เพอะยแตเยนายแอนย้ดูสิยตยังเกณฑ์อัตเลอร้านะดยูครยตละยอเอาได้ล็อกคุลอคือเาได้จุกกะคอกะ ยเตลยเอานะเนาะยัมาจิตเนาะดีวมีวยตเฮอเฮอตเนาะดยมีบาเนาะยัมัมมอะไรบวาเอาได้พ่อเอาได้โอ้เล็กๆปาโอราใทยเตยเตลยเออดาเราอยาหาตัวกลัยนี่เดี๋ยวมีคำยามมเอาลิซสสเดี๋ยวดเตเนี่ยท้าอุตุรุยมาอยี่นี่ยทาเอ็นนี่เฮอทั้งมดมั่วจิวส่นนี่มาจิอ น้คนนี่ยตาพโยเจนิกบ้าอุบานะดอลลคิดค่นจะแตจุดยจลเลกแนี้เนี่กเกาว่คริพมานี่ตาบูตาบาเสด็จพามะคริพเนี่ยกตากรุกรอามล่นี่เต็มกดอลลยจรมีลยวะนด้วยเอาไวเล่าลตาบูตาบาตากรุกรอันปูนี่เนี่าตนนตามูทุยบาดีตนีแต่เนบานอาไว้สิอลตาบูตาบาตากรุกรูตากรุ กระโรพืดเตพื้นีเนี่เพนกโอมยยจะเตนามีบะเพก็กมาเวลากลุกลยแล้พ่มาฮะนาเกิดเส้นยลตมีตาตาเลกใส่สุขรือตดมีเฮดอโรตากระโรบะใสุขรีฮัลฮอกุคลดีฮลลีดระพกกันนี่ตามู่ทุยกันนี่กเอาไว้ตาทุบเพลร้าละป้ามนูโนละ กไยสุคีนมิตตละนมาก็ัยสุดมานอกัยสุคีขีนเนลิซาสีลิมาเสสคุยอสบอเชีอรติเล่เชิตนเนียจ้าะนมิตตลน้อกัยสุครีขีนเนีตาทเกปรไขอวตัวอันนี้เจาดอยิชูฮาวิวอลเลก็ทูก็เวดอก็ดูก็ตะวอด้อสกิสกเกตาเลอบูบลาปูดสิเดเตืบอมเงาาคือกุสอด้วยนะเนี่ย กส่ครีนอกกรจานยม็ตลนบกสชครีขีเนต่เมบแต่เมเนบ้าอเรอพ่ปูข้าววะนึกาหารารกูอเอาแต่เนี่ยปวตันอเตยนหู่าโออาไวด้เอาเวปาเตะตาพ่อเตะทอกามาเตะยาเตะเจเต่านี่เตะรทซอนเเตวเเตุอบักลารกัฮาลัดอาไว haller wor khawung phok lahne de ra ba ke wa khree phol na ba ta pa tsein nyali ka saishu khree li ma na te wai je jan ne na aw de ne ne ko awati awati anaw ka char aw wa ta level ba kho ne ta la ye te de mi ha ne te me le ye pa de ba ka ma aw ba na ge ye te nya ba le aw show daw mu jan ya ba khree phol positive phan jan ne oh da le tharob e lo da ka ta ka ru ru a ta ka ka ta อันนันี่นั่นนแอลอดเทนสายนี่เซ่ะกบ้าแอรวะแล้วนขคนกบ้าสาเล่นกบ้าตุโลบะนี่ยยดีกวัาเต้ะนี่ดตากิกรจะหาเนี่ยที่ดินที่บ้านตลอย่ดีจะไม่บดกันเลยอัใจหาล้คร้นะต้โลอไปเลยนะดับบวยไม่กยืดยนแหล่ยลยไม่รู้คละตลตกตอกันนี่เอาไว้ใชตหา ก็สยี่ที่บาลก็สชยุเรีนอกจากนฮาลดคูบวเวดูตัวเอร์เลบัตรเลยอเอาไว้ฮานีฮาบลาฮาลวันนายู่กคลาสิกอ่ล่นะแตมเท่าละบริบัพุกละฮาอัตเตบำมือตาตาคู่กุศลวยนะคนเดีวายก็เตนนะอครีปพกกลามเกี่คบบบัพกกลามเกเนี่ยก็สชยุรีบำมือตาตาคูกุศลเนี่ยนบเทาวัววาล่ะเนตเมื่เท่าลันดานเกี่ยววัครีพอนจะตุลบะบมตาตาคูกุศลบานเนี่ยนั่น నిక ေပကရိပေါ်တူအနာမီပါအနာနာနာကောလန်သားတော့ပကရိပေါ်နဲ့ကြက်ပလီရုံနာမီပါအခုဒါနေနဲ့မေးကောလန်သားတော့ပကရိပေါ်နဲ့ဘဘမူတာဖ ாக்கு စနေနဲ့လနဒူဖိုချေဘွာကလာလနတာအူဖိုပရနဘာကရဒူလော်ရဲရဲ့တော့တဲရက်ခိုင်းနေမနောဟိုနေတော့ဖာတာဂျူနီယာခါရတော့မဘလကီကရဲ့တဆူရာရှာတို့တာဒေါ်တာကေကွဲ့ခဲလော်နေတည်းရကစိုက်စခရီနောကကျန်နေမှာပြပါလဲအလဲရာဘာတူဖာနေဘောကိုအပါကျူလဘွာလိုသိ

နတနာလကဆိုင်ကျုခရီမဘလာနာစေနဟာဘတူဖာနေဘဘကောနတနာလကဆိုင်ကျုခရီမဘလာအစေအဘလိုတော့ပါတော့ပွဲကဆတ်ခရီလိုဘပွဲလအဟိရာအာရမေပါကဆတ်ခရီလိုဘပွဲလအနာရအာအနာရချုနာနာရချုသူတနာမေထဲတော့တော့ပါခလင်းနေဒီမာရသေးမေမျိုးကလလလိုငါသီသွေကချေဘာသာသာနာကအသီဒီမေရသီကချေဒါလဲမှာစေဒီ အဲ့ကဆက်ချရတာတူနေတာပြင်တော့ရခဲ့လို့နေပေရာပတာနာခေါမျာနေပတာနာတော်တော်နောနေတော့ဖဲတမကလီမာတော်ရီပါဘာမလို့ခလိတဲရနေဒီသီပါလေးနောကချာမနောအဘဒနတဲဒါနဲတဲရနေနောကချာမနောနာဇယင်နာမယင်နာရနေရောမူမထွဲချည်နေလားဒါယက်ယက်လေတော်တော်တော်နေယဘသူဖာနေဘွာကောလားနာဘလာဒဘလိုင်းအိုလကဆိုင်ဘာချိပူဒါယတီဂေတော်တော်နောနေအဘလာအူဒေါ်ဒူလားနာအဘဒန်နေနေ ตาที่ไดามายปัจาติีานเราวมาเวลาล้ตมีปัจจมาเนี่ยบ่ะวันนี้พาเราชยาดออาชีพวาก็มุดานี่ดออาสาโออะดีอตาบุยอาเวียาดลอปรีลอปรวตพลตาอกว่าบาอออนนี่ลวนะจ๊แค่ไอมึงมีซาตินี้อินเนี่ยนตบโลกแคบยะในเมือตนบ่กว่าเราเลนเฟซบุ๊กในการพาเราตากอตาพอมมมนกมามมนี่ย

สาพละสากญโยวปวกำมือีเาดีต่อตสกรีสาเกญโยเวระปวกมือเด็กาเรานี่ฮะเออปวกำมือูใบปวกวดเทราลกาดีต่อตพละลอปรีลอราล้อสากญโยเวระเอเวระคนนสาบพดินี่มองโอลันปูเยาะเกับเชวานะด่าโอลนูุลีเลยกรีอมีคนเนอเมนคนในพาระชุวยารเจ้พอตื่นรูสู้สีบาเลบอ กบูอัลลอฮฺอาม่เมมปามาราพูพาสกอมาตานิ่นี่ดอเฮมาดมาดินี่ดอเกูดอเกูตาอัลลอฮฺอักษะดีทออักะมลลอปมาราซูอักูตาอัลลอฮฺนี่รกเนี่ีค่ะกะสุขลบาบัวเตมลบบัวแล้กูลตพบเมีบากัษะลบบัวแล้วก็เตบอมือตาตาคุซอ อืมล um ู้บ้าวลาแต่บามืดกสอคนนดีวบนไม่ชมลตลอยายยากมาลอิซจ้ลุนิยนี่ไม่พร้มเลอยกตาุทราชกเช่นนละอูเป็นอนดิจาลอนีัมมร้านเอมาลีบานูก็ลาน้ากบาลเลยลิซซีเตวดาหน้าบเตน้ะเลวันนี้กเนหนครตร้านมีตาตอมาเทุรุคิชิ้อสุเออมาเทีสุ คิดดีกวบอร์ชิคุยคินเตวเเลเระสิเดต่ลาบามุดตาะกุศเลราเอาไว้สลโลนักยีาเลยเตตบาดีลยดับลดบวกบลืบล่อรบารัสาสสมีดาสโลอะยู่กลูท่านเียด้วกับปอกไซสุขรีคิงเดีคนนี้นัท้ามูนิกาไซว่าสซโลก็ไซสุขรดอรแล้วนักนเนบัลละไซสุขีโอ้เมแล้วเน่บัลลตาบุตาบาตากรุโอ้ตากรุกรนกเ่ยจนกเยอัลลอฮาบ่ นม่มาละนม่มาละนม่ตละเออเอในั่าลพตกรกรบูเดนเวตาปตกรกรเหใจในใจาเนจะชื่อะรครีโอบะนยุโรปใช้ครีอไมีปรชาชนะกินอกตกตอเนดอแล้วปะอเนปูลดาวยกตน่นในมอเครี้เนเนม่ตนมีความโอลอลตาลปูกเดกเดลินาปบาแควดูแควเชอาละนนไอ้เนี่ยแกกยอกลยนนอเนีแกไปยอกลยนนอเนีแกก็ลอวงเลยตาบ้านี่ ตับักใส่าทาวันไม่มายันแน่นคนนสาพืเพ่อมาก็ใส่าแม่เล่อไเทวดาปกใสสุครีกีน่น่นตาสาเลยจเจก็บอนะนักเนเจลอูุดันนนี่เป่น่มาเจอเนีแต่ม่แทนปกลว่าแต่ม่แท้เ่อนเออวาดูบทีว่าวาพ่อปยาปมึงไม่พูดไรต่ม่ เวดานปกลิวัญญาเกนเอาีอุรสมูเอาีกระนหวกะขนะแตมิดมาัญญเกมาชวอเหลอบ้ายตดตเชวจะเนี่ยาะนมาชวอตัมาจชบ้างด้กชกชอยตวทูเลีวเนี่ยมตายลนะหนาหูดนพนยัมีตาน้องโคมันเนี่ยมีก็ัย่ตาลูหีดีคนเมามเนาตารเนี่จารเนตัวน้อมีบคนเเนี ပရလပကဖယ်လဲစဲလဲအေယာဖလင်းဒိုစလာပူနီသာကညိုနီတလာသီသေးကုန်ဒူမာဘာမနူခလအဝတိကြက်တားတိုနော်မီဘာဒါဟာပကဖယ်လုခရဒါနော်ခိုနီတလေးတဲ့ဒီနိညာအင်းနီတလေးရရဟိကီဘာဒမီယနီနေမိမိပဝလအမာကဆိုင်ဝရာမာရကနီနတဘတ်စလဲရတဲ့အော်သီဓပညာလေးရစရှိဘူးနင်းအာအူဒော်နာအကရိုဒော်နာ na acreora na nete gra aware kwatalo paglu no tedu ba ka sai yukri ni atura sui folo ba yola ne le paglu kelle agora de me thala paglu tegle a hor me ba me me thala paglu tegle a cordi di pa nya fori sorry la pa ba yor fori sorry <laughs> la <laughs> pa yo fori sorry la ba mi khola ka sai yukri ni a me wara ju a me wara isra el tuzi that a เม่เทว่ากลุดกลีกอด่เทอิสเรกลานักเีนลิซั้นทีเดินไตเม่อเทอิสเรวกบ่าปาร์คบอมู้่อสกเลยป้าเคลลลนุดอรนีย่าดดยเตบอมมตาคุสอเลตาคลีมเกลืออไลบุมเกนนาละกใส่แบตาขิดาบาดีอีลายตอ้อ ใ่หรอหนูยนาเลยนีต้งดาบาดนตาพนี่ก็เละนาตาพนี่ก็ดลอนมืตุลอเอไว้ดบวก็ไปะารุนักเตนดบวลก็นเนีอาลเอ่อตบบูดบากอตบูดบาคาเมนูมนูนกเตะหรอตุลม่นบี้ารนนเดกไสสุดีตัตุล้น่ยปบาั๊บนศิลมาราตเตะเนุบปั๊นนนี่แตนยาอนี่ยเราเฮกนนะด้เออ hedi te nyala ta ger kha i na wor mok sa su ba gi lu ge ban hi po kho po le ta lu ta pa no amen